ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Dek Code Channel นะครับ ใน episode นี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องการอัปเดต เนื้อหาเว็บไซต์ของเรานะครับใน S3 Bucket นะครับ โดยเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็ จะ ใช้ CloudFront นะครับเป็นตัวจัดส่งเนื้อหานะครับ ซึ่งเราจะมา ลองปรับเปลี่ยนเนื้อหากันนะครับว่า ทำมันยังไงนะครับผ่าน CloudFront นะครับ ซึ่ง ถ้าเพื่อนมีเว็บไซต์นะเพื่อนอัปโหลดเว็บไซต์นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ปกติเราพอเราอัปเดตเนื้อหาใหม่อ่ะเนื้อหาใหม่ก็จะขึ้นได้ทันทีนะครับ แต่อันนี้มันจะมี trick อยู่อย่างหนึ่งครับ เพราะว่า CloudFront เนี่ยมันเป็น cache นะครับ มันเป็น cache ซึ่งมันจะเก็บเนื้อหาแล้ว มันจะดึงเนื้อหาอีกที ก็หลังจาก 24 ชั่วโมงไปแล้วนะครับผม ถ้าเราต้องการเนื้อหาขึ้นมาเลยนะครับ มันมีวิธีอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่ ล็อกอินเข้าไปนะครับ ล็อกอินเข้าไปที่ S3 นะครับ S3 bucket ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะอัปโหลดเนื้อหาใหม่นะครับผม ซึ่งของผมก็จะมี bucket ของผมก็อันนี้นะครับที่ผมเอาเก็บเว็บไซต์ครับ เราก็จะสามารถอัปโหลดผ่านเนื้อหาตรงนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะอัปโหลดเนี่ย เรามาดูกันก่อนดีกว่า ถ้าผมเข้าไป dekcode.tk นะครับ เพื่อนจะเห็นได้ว่าเว็บไซต์ของผมเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งผมได้เปลี่ยนแปลงเนื้อหาของผมนะครับ เป็นตัวสีแดงนะครับ อันนี้ อยู่ในเครื่องผมนะครับ เมื่อ <laughs> อัปเดตไปแล้วนะครับ ผลที่ได้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เรามาลองดูว่ามันจะเป็นแบบนี้ไหมนะครับผม หลังจากนั้นผมก็จะเข้ามาอัปโหลดนะครับ อัปโหลด แล้วก็ add file นะครับ add file รู้สึกว่าของผมจะอยู่ ตรงนี้นะครับ index html ตัวนี้นะครับ ผมก็จะอัปโหลดไปนะครับ อัปโหลดไปเลย โอเค เป็นที่เรียบร้อยแหละ โอเค แล้วก็ ปิดออกไปนะครับ ตอนนี้ไฟล์ของผมอยู่ใน S3 เรียบร้อยนะครับ เราจะมาลอง reload ดูครับว่ามันจะเปลี่ยนไหมนะครับ <laughs> เพื่อนๆสังเกตไหมครับ มันไม่เปลี่ยนมันเป็นสีนี้ครับ ซึ่งมันถูกแล้วนะครับ เพราะว่าเนื้อหาที่ทาง AWS ที่เขาดึงมาจาก CloudFront นะครับ ไม่ใช่ S3 Bucket นะครับ ซึ่งถ้าผมจะทำการ refresh อะไรเนี่ยนะสมมติผมจะ refresh เห็นไหมมันก็ยังสีดำอยู่นะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องเรียนการอัปโหลด เว็บไซต์นะครับ <laughs> ใน AWS จะไม่เหมือนกันนะครับผม เอาละครับผม ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆไปที่ property เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ใน AWS นะครับ เราเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาให้สุดเลย แล้วมันจะมีไอ้ชื่อเว็บไซต์ของเราอยู่นะ เป็น S3 เนี่ย อันนี้เป็นลิงก์โดยตรงที่ออกมาจาก S3 bucket นะครับ ซึ่งถ้าเราคลิกนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมว่าในเนื้อหาเนี่ยถูกเปลี่ยนไปแล้วใน S3 นะครับ แต่ว่าไม่ได้ถูกเปลี่ยนในเว็บไซต์ของเรา เพราะมันผ่าน CloudFront นั่นเอง นี่คือจะอธิบายให้ชัดเจนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ซึ่งวิธีการที่ว่าเราจะให้เนื้อหาของเราเนี่ยขึ้นมา โดยเร็วนะครับ มีวิธีคือเราต้องไปเคลียร์ cache จากที่นั่นก่อนนะครับ เราต้องไปเคลียร์ cache จากนั่นวิธีการไปก็ พิมพ์คำว่า CloudFront นะครับ CloudFront แบบนี้นะครับ CloudFront เอาละครับ เมื่อเรามาที่ CloudFront เสร็จแล้วเนี่ยนะครับไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่กักเก็บเนื้อหาของเรานะครับ ซึ่งเราจะบอกไอตัวนี้ว่าเฮ้ย มีข้อมูลใหม่มาจาก S3 bucket แล้วนะ เราไปไอห้ามใช้ข้อมูลอันเก่านะ ไปเอาข้อมูลอันใหม่นะ วิธี ที่ทำนะครับ ก็คือคลิกไปที่ CloudFront ของเรานะครับ ซึ่งผมเป็นตัวนี้นะครับ Dek Code TK ตัวนี้นะครับผมมันจะคลิกเข้าไป หลังจากนั้นผมก็จะไปที่ invalidation ตัวนี้นะครับ คลิกที่แท็บนี้นะครับ แล้วก็ คลิกที่ตัวสีน้ำเงินนะครับ create invalidation นะครับผม ซึ่ง ผมก็จะต้องการ อันนี้เราก็ใส่ชื่อของเราไป ชื่อไฟล์ของเราไปนะครับ ว่าเราต้องการ clear cache อะไร ผมก็จะพิมพ์ไป HTML ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันมีวิธีนึงก็คือพิมพ์ไอ้ตัวนี้นะครับ ก็คือ เคลียร์ทุกอันนะ <laughs> เคลียร์ทุกอันอะไรเงี้ยนะโอเค ผมก็จะลองดูว่ามัน work ไหม อันนี้ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ อันนี้คิดว่ามันน่าจะ work แบบนี้ เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมันจะ work หรือไม่ work เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ผมก็จะเลือก invalidate ตัวนี้ครับ หลังจากนั้นมันก็จะทำการ invalidate นะครับ เราก็จะ รอให้มันเสร็จนะครับผม เราก็จะ refresh เรื่อยๆนะครับ <laughs> บางครั้งมันเสร็จแล้วอะไรเงี้ย แต่มันไม่ขึ้นอ๋อ in progress อยู่นะครับผม ซึ่งใช้เวลาพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าการจัดส่งเนื้อหาเนี่ยมีทั่วโลกนะครับ ทั่วโลก โอเค มันเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเรา สิ่งที่เราจะทำก็คือเรามาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วเรามา reload กันดูว่ามันจะเปลี่ยนไหมนะครับผม นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม จะสังเกตได้ว่านะครับตอนนี้เป็นสีแดงอย่างที่ผมต้องการนะครับผมครับผม ยังไงก็ ไว้แค่นี้แหละครับผมนี่คือวิธีการ เปลี่ยนเนื้อหานะครับใน static website นะครับใน AWS นะครับซึ่งเรามี CloudFront นะครับเป็นตัวจะส่งเนื้อหานะครับ หวังว่าเพื่อนจะได้เรียนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเอาเป็นว่าแค่นี้นะครับผมยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดแชร์นะครับกดกระดิ่งอะไรก็ได้ครับผม ยังไงก็ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ